นะครับลูกากูด็อกไอ้ลูกากูด็อกบาร์เนี่ยเร็วแต่ผมมองว่าฮาแลนด์เร็วกว่ามากเจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย DM ล้วนรับดึงนักเตะขายยากรับฝากขาย ID โหดๆราคาไม่แพงปลอดภัย 100% นะครับที่สำคัญมีซื้อขาย ID RV ด้วยครับติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้ครับกลับมาพบกับการรีวิวนักเตะโคตรเทพมหาเย็ดกระเบื้องอีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่งวันนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะเพราะว่ามันมีตัวหลุดมาในตลาดนี่ครับทุกคนและก็ซื้อขายกันไปแพงที่สุดเลย 1.2 ล้านล้านนะครับณวันที่ 26 เมษายนนะครับทุกคนนั่นก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ผมไม่รู้อ่านออกเสียงถูกนะครับเรียกฮาแลนด์แล้วกันครับทุกคนนี่ครับเดี๋ยวผมเอาฮาแลนด์ให้ดูนะ นี่ครับฮาแลนด์เอาไม่ใช่เฮียมานี่นี่ครับฮาแลนด์โอ้โหตัวสูงมันสูง 194มั้งนี่ผมจำไม่ผิดนะไอชิดเกือบเลยจอครับทุกคนเห็นไหมหัวเสียบ SVIP ไปแล้วแล้วตัวใหญ่มากดูขาดิทุกคนเตะควายตายอ่ะก็คือง่ายคือทะเลาะกับเมียคืออาจจะเตะก้านคอเมียหักอะครับทุกคนนี่นะครับฮาแลนด์นะครับทุกคนหน้าตาเหมือนมากนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าฮาแลนด์เป็นปัจจุบันนะในตอนนี้นะฮาแลนด์ตัวนี้ครับเป็นตัวที่พลังเยอะสุดในเกมในตำแหน่งกองหน้าแล้วกันนะ คือต้องบอกก่อนว่านี่ครับทุกคน ฮาแลนด์เนี่ยมันพลังคือบวก8คือพลัง122นะครับคือหลายๆคนก็คงบอกเฮ้ยพี่ผมเคยเห็นตัว122นะซึ่งเอาจริงๆตัว122อ่ะมันมีเว้ยแต่ว่าด้วยความที่มันมีอ่ะมันไม่ใช่ตำแหน่งกองหน้าไงตัวนี้ก็เลยอาจจะเรียกว่าเป็นกองหน้าที่พลังเยอะที่สุดในเกมณปัจจุบันเลยก็ได้ดีสุดไหมอันนี้ผมไม่รู้นะมันอยู่ที่คนใช้แหละอยู่ที่แต่ละคนใช้ว่าเฮ้ยชอบไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับโดอาจจะดีสุดอยู่แหละนะโด BTB บวก8นะครับแต่ผมมองไว้ว่าแบบมันเป็นตัวที่พลังเยอะสุดแน่นอนในตอนนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว122อ่ะมันมีมา 2-3 ตัวแล้วนะครับซึ่งลูดิเกอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่มันเป็นกองหลังใช่ไหมครับอีกตัวนึงก็คือฮาคิมมี่ครับทุกคน ฮาคิมมี่ก็คือ122เหมือนกันครับแต่ก็เป็นกองหลังเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับฮาแลนด์ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยครับที่เรากำลังจะรีวิวให้ดูเนี่ยก็คือเป็นกองหน้าที่พลังเยอะสุด ในเกมณปัจจุบันครับก็คือ 22TY บวก8นะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูพลังกันเลยแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฮาแลนด์ครับ 22TY ครับนอร์เวย์ครับสูง 194 หนัก 94 รูปร่างหนาครับคือเอาจริงนะฮาแลนด์เท่าที่ผมดูตอนนี้นะข้อเสียเร็วเลยที่ผมเห็นคือขวาแม่งแค่3ถ้าเกิด4นะแม่งแจ่มมากแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องลองกันดูในเกมนะว่าขวามันจะพอยิงได้ไหมนะครับทุกคนพลังแฝงเนาะหลีกเลี่ยงใช้เท้าที่ไม่ถนัดก็คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นซ้ายแหละเนาะแล้วก็ speed dribbler ครับคือวิ่งไปกับบอลได้เร็วมากนะครับทุกคนลองดูนะสูง 194 น้ำหนัก 94อ่ะแต่แม่งวิ่ง 136อ่ะ speed ต้นเกือบ 130ฮะจบสกอร์ 136 พลังยิง 134 ยิงไกลก็แจ่มนะ 120 บวกครับยืนตำแหน่งได้ดีมากเนี่ยทุกคน คือเนี่ยการเลี้ยงไปกับบอลคือง่ายๆคือพลังจบสกอร์เนี่ยอ่ะพลังกองหน้าเนาะคือส่วนบนนะครับอันนี้คือเหมือนเป็นพลังกองกลางอะครับทุกคนเลี้ยงบอลควบคุมบอลคล่องตัวเหมือนเล่นปีกได้ อะไรประมาณนี้ครับทุกคนแข็งแกร่งอีก130อ่ะผมเน้นพลังกองหน้าคือถ้าเกิดพลังกองหน้าคือมันแดงหมดอยู่แล้วแน่นอนเนาะลูกมงอะไรเงี้ยเล่นได้แน่นอนรูปร่างขนาดนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับทุกคนสนนราคาอยู่ที่ 1.39 ล้านล้านนะครับซึ่งอย่างที่บอกไม่มีคนขายอยู่แล้วอาจจะต้องซื้อนอกเพราะจริงๆตัวนี้น่าจะต้องซื้อนอกมาแหละนะครับแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องราคานะครับเพราะว่าอันนี้เจ้าของก็คือทีมของบอร์ดเวย์เนาะเขาซื้อมานะครับทุกคนแต่ก็เอาพลังมาให้ดูเนี่ยผมบอกเลยว่าโหดสัตว์ซึ่งอนาคตอะตอนนี้นะมันไม่ใช่ full team แล้วมัน130ซึ่งอนาคตบอร์ดเวย์จะทำ full team เป็น full team ดอร์ทมุนด์นะครับ full team ดอร์ทมุนด์ผมคิดว่ามันอาจจะทะลุไป133นะครับทุกคน ก็ผมบอกเลยว่าดูจากพลังคือโหดจริงนะครับแต่ว่าเล่นจริงเนี่ยผมอาจจะคิดว่าจุดบอดมันอาจจะเป็นเท้าขวาก็ได้นะครับเพราะเท้าขวามันอยู่แค่3นะครับก็ต้องลองดูครับอย่างที่ผมเคยพูดนะว่านักเตะแต่ละตัวมันดูอย่างเดียวไม่ได้มันต้องลองจับเองด้วยเราชอบไหมเราชอบสไตล์เร็วไหมสไตล์ช้าสไตล์ตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เดี๋ยวต้องลองดูใครที่เคยเล่นฮาแลนด์ไม่ว่าจะเป็นบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6คอมเมนต์มากันได้นะว่ารู้สึกยังไงกับฮาแลนด์ดีไหมชอบไหมมันต้องเล่นสไตล์ไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ ผมจะเล่นในทีมนี้เลยเนาะและแผนแท็กติกนี้นะครับสำหรับฮาแลนด์ก็จะเน้นๆไปที่ฮาแลนด์เลยนะครับว่ามันจะโหดหรือไม่โหดนะครับยิงไกลยิงซ้ายยิงขวาจังหวะไปกับบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราลองดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะโหดไม่โหดนะครับทุกคน ไปดูกันในเกมครับผม ไปเดอะบอยตัดได้ครับบัลลัก ฮาแลนด์ล้ำหน้าปะ ไม่ล้ำครับทุกเอาล้ำ อ้าวฮาแลนด์ครับทุกคนโอ้โหอย่างเร็วทุกคนดู อู้เร็วจัดโอ้แต่ยิงไม่เข้า กระเบื้อง ไม่เป็นไรครับ เดอะบอย ฮาแลนด์นี่ครับฮาแลนด์ฮาแลนด์ assist เดอะบอยเรียบร้อยนี่ครับลูกนี้ โอ้โหจังหวะแรกฮาแลนด์มา assist เลย นะครับคือกูอยากเอามึงยิงอ่ะโอ้โหดูแม่งตัวใหญ่กว่าเดอะบอยเยอะทุกคนเห็นจังหวะแม่งกอดเดอะบอยเมื่อกี้ป่ะไอชิบหายแทบจะกอดตรงหัวอยู่แล้ว เดอะบอยครับตัดได้ครับลูกนี้ ส่งกลับมาครับนี่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ dribbling ไปกับบอลฮาแลนด์ dribbling ฮาแลนด์ dribbling ฟาวครับทุกคนอ้าวโอ้โหล่วงเลย ไม่ฟาว ลุกหน่อยเพื่อนฮาแลนด์ นี่ครับรอฮาแลนด์ลุกครับฮาแลนด์ไอสัตว์เจ็บนานไปเพื่อน ลุกได้แล้วเพื่อนฮาแลนด์ กุลิตฮาแลนด์มาแล้วครับทุกคน ฮาแลนด์พยาบาลยังติดเหลืองอยู่เลยฮาแลนด์ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ยัดเรียบร้อยเลยครับทุกคนยัดด้วยขวา <laughs> ฮาแลนด์เข้าเฉยครับทุกคน โอ้แต่มันคล่องนะคือผมรู้สึกคือจริงๆอะผมเคยเล่นด็อกบาร์เคยเล่นลูกากูเว้ยมันก็เป็นตัวใหญ่ที่วิ่งเร็วนะแต่ว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่เร็วนะครับลูกากูด็อกไอ้ลูกากูด็อกบาร์เนี่ยเร็วแต่ผมมองว่าฮาแลนด์เร็วกว่ามากเนี่ยดูจังหวะไปกับบอลเห็นไหมทุกคนแปะด้วยขวาครับแสกหน้า โรนโดครับ ยัดไปฮาแลนด์ฮาแลนด์ขวาครับลูกนี้ เฮ้ย ขวาได้อยู่นะทุกคน ถ้าเกิดเป็น low drive อ่ะครับ low driven shot อ่ะ คืออันนี้ผมพยายามเอามันยิงขวาเนี่ย ให้ทุกคนเห็นนะ คือขวา3ถามว่ามีผลไหมมันคงมีผลแหละ แต่จังหวะ low shot อ่ะทุกคนมันก็พลาดยากเนาะ เพราะมันก็ค่อนข้างจ่อครับ แต่เมื่อกี้หันหลังให้โกด้วยแม่งยิงเข้าเฉย โรนโด ไปแล้วครับเดอะบอยแทงฮาแลนด์หลุดครับทุกคนวิ่งเร็วกว่าครับดู ฮาแลนด์ครับ ซัดเต็มข้อครับโอ้โหไซก้อยด้วยครับยิงแบบเฉือนๆครับฮาแลนด์ คมมากครับวิ่งเร็วครับคือจังหวะ AI อ่ะไม่โง่เลยเว้ยด้วยความที่เป็นปี 22 TY เนาะมันปีใหม่เนาะมันเพิ่งมาไม่นานเนาะ AI มันก็ยังฉลาดอยู่นะในการวิ่งหาช่องในการอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะยังได้อยู่ ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ไป ยิง low driven shot ครับ คือถ้าเกิดขวามันอาจจะต้องเน้น low shot นะครับทุกคน เท่าที่ผมลองนะขวาเวลายิงแปรหรือยิงเต็มข้ออะไรเงี้ยอาจจะไม่คมเท่า low shot แต่ซ้ายเนี่ยได้หมดแต่ขวาเนี่ยอาจจะต้องเป็นลูก low shot นะเนาะ ยิงเลียดเลียดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนลองกดดูนะใครอยากลองเล่นฮาแลนด์ ไปครับ ไปแล้วฮาแลนด์ครับเอาอีกทีนึงนะเดี๋ยวลองดูขวากันอีกทีนึงนะทุกคน เต็มข้อครับโอเคก็ยังได้อยู่นะคือไม่ได้ดูเบาหรือว่าไม่ได้ดูแบบกากอะไรขนาดนั้นครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะผมมาเคยคิดมาตลอดเว้ย ซ้าย5ขวา5มันก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นเนาะถามว่ามีผลไหมมันมีผลครับแต่ว่าไม่ได้มากครับทุกคน ก็ลองพิสูจน์กัน ไปครับกุลิต ซอน นี่ครับฮาแลนด์ไม่ใช่ ฮาแลนด์ซ้ายครับทุกคนโอ้โหนี่ลูกปั่นนะ ปั่นไกลครับทุกคนอย่างที่ผมบอกอ่ะเต็มข้อยิงไกลลูกปั่นได้หมดครับ นี่ครับ โอ้โหเขี่ยกันไม่กี่จังหวะครับ นี่ครับเดอะบอยฮาแลนด์เข้าซ้ายคือปั่นเลยเข้ามุมครับ ไอ้เหี้ยโกสูง3 เมตรก็รับไม่ได้ครับลูกนี้อันนี้เวอร์ ไปครับไป ฮาแลนด์อยู่ไหนเพื่อนไปหน่อยฮาแลนด์ กูปั้นมึงสุดตัวแล้วฮาแลนด์มีใบเหลืองติดตัวด้วยอูเร็วกว่าครับ เร็วกว่าครับฮาแลนด์ฮาแลนด์เปิด เฮ้ย ทุกคนครับฮาแลนด์ไม่ใช่แค่ยิงนะ ลูกเปิดแม่งโค้งเข้าหัวเลยทุกคนดูดิ โอ้โหไม่ได้ดูภาพช้าเลยเหรอพี่ชาย แต่ลูกเปิดเข้าหัวนะ เอาดิ มาดินี่ โรนโดครับ โรนโดวิ่ง ฮาแลนด์ฝาก ไปแล้วครับฮาแลนด์โอ้โหลูกนี้ครับยิงขวาแล้วกันแปลกโอ้โห มันมีพลังแฝงหลีกเลี่ยงยิงเท้าข้างไม่ถนัดไงทุกคนจริงๆผมจะเข้าขวานะจะให้มันแปลงเท้าขวานะครับ โอ้โหแต่จริงๆคือเฉือนซ้ายลูกนี้ก็เหมือนแสกนะไม่ให้กูดูภาพช้าอีกแล้วเหรอ รีบไป ไปครับ เดอะบอย ฮาแลนด์ ฮาแลนด์วิ่งหน่อยลูกมันเอากองหลังวิ่งลงอยู่ไปแล้วครับฮาแลนด์ฮาแลนด์ ฮาแลนด์มุมบักโอ้โห ฮาแลนด์มุมบักครับทุกคน เย็ดเข้ ยิงไกลสะเดาจัด โอ้โหนี่ครับทุกคนฮาแลนด์มุมบักครับ ยิงไกลนะผมไม่ได้ดูภาพช้าเลยว่ะไอ้นี่กดข้ามเร็วจัด อ้าวหลุดดีฮาแลนด์อูตัดได้อย่างนี้โอ้โหยาวแล้วดูดิลามอสวิ่งไม่ทันฮาแลนด์ด้วยฮาแลนด์แปรด้วยซ้ายครับนิ่มๆครับทุกคน คือแปรไปเลยอ่ะยัดไปเลยอ่ะทุกคน คือกองหน้าถ้าเกิดแบบตัวที่มันพลังยิงเยอะหรือคมๆเงี้ยคือแปรยัดอ่ะโอกาสเข้าเยอะกว่ากองหน้าที่ยิงไม่คมเว้ยจะได้ดูภาพช้าไหมอ่ะดาวกันเอามันให้เอาไม่ให้ ขอบคุณมากไม่เคยให้กูดูภาพช้า เดอะบอย กุลิต ยังไงฮาแลนด์อยู่ไหนเพื่อน ไม่ได้ปั้นนะนี่ผมไม่ได้ปั้นนะไม่ได้ปั้นนะมันหาอุ้ยสนั่นคานทุกคน เสาสองฮาแลนด์เต็มหัวครับทุกคน ได้หมดเลยจริงๆครับลูกเปิดก็ได้ลูกยิง low shot ลูกยิงไกลลูกปั่นลูกหม่งครับทุกคน คือครบเครื่องครับครบเครื่องครบเครื่องนะ ค่อนข้างครบเครื่องใครอยากลองนะผมแนะนำซื้อบวก5มาเล่นก็ได้นะ โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิว Haaland 22 TY ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าสุดจัด ยิงหีบานครับทุกคน ยิงก็ได้วิ่งก็เร็วหม่งก็ได้แถมลูกเปิดก็ยังมีนะครับทุกคนคือสำหรับผมผมมองว่าครบเครื่องนะแต่อย่างที่ผมบอกอะติดอย่างเดียวเลยติดที่แม่งเท้าขวาแค่3เนี่ยแต่แบบผมกล้ายืนยันได้เลยนะตอนนี้คือมันเป็นตัวที่กองหน้าเป็นศูนย์หน้าที่พลังเยอะสุดในเกมแล้วกันเอางี้แล้วกันตัวที่พลังเยอะสุดในเกมยืนยันแน่นอนครับสำหรับฮาแลนด์ณปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าอนาคตอ่ะเดี๋ยวมันจะมีตัวที่โหดกว่านี้ก็คือเจสซี่ลินการ์ดจะมี PLL มาเนาะเจสซี่ลินการ์ดพลัง106ครับทุกคนทาง2เท้าบวก1เริ่มต้น106อิบบาเริ่มต้น107นะครับมันจะมีตัวพวกนี้มาโหดมาเรื่อยๆคาวานี่อย่างเงี้ยครับ106อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอนาคตก็น่าจะมีพลังที่แบบโหดกว่านี้นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมยืนยันเลยฮาแลนด์ตัวนี้คือเป็นกองหน้าที่พลังเยอะที่สุดแล้วนะครับก็ใครที่อยากลองอยากรู้มันโหดไหมอะไรเงี้ยผมก็แนะนำซื้อบวก5มาลองเล่นก็ได้ครับไม่แพงหลักหมื่น M เองนะครับทุกคนนะครับก็ไม่จำเป็นต้องหาบวก8มาเล่นเนาะอย่างที่บอกนะครับก็เอาตัวโหดมาลองเล่นให้ดูครับว่าพอตัวโหดหรือมันก็วิ่งเร็วขึ้นเนาะยิงคมขึ้นนะครับทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมกันครับใครมีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์มาได้นะใครเคยเล่นแล้วรู้สึกยังไงก็บอกได้ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ไปแล้วครับทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บ